เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อประดับตำนานสำหรับ KARA ที่ประกาศยุบวงหลังจากเดบิวต์นานถึง 9 ปี ไปเมื่อต้นปี 2559 และอีกหนึ่งข่าวเศร้าข่าวช็อกของคนในวงการ ก็คือการสูญเสียสมาชิกวงอย่างคูฮาร่าที่จากไปตลอดกาลเมื่อปลายปี 2562 ล่าสุดนะคะสาวๆ KARA ได้รวมตัวกันอีกครั้งฉลองครบรอบ 15 ปีของวง โดยวันที่ 11 มิถุนายน เป็นวันของแฟนคลับ ที่สาวๆสัญญาว่าจะกลับมาหาทุกปีแม้จะไม่ครบคน แต่ก็เป็นที่น่าตื่นเต้นดีใจมากๆของแฟนคลับสำหรับ KARA นะคะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย DSP Entertainment เปิดตัวเดบิวต์เมื่อปี 2550